สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มีมีดหมอหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะครับ วันนี้มีให้ท่านได้รับชมกันสามเล่มนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เล่มแรกนะครับ จะเป็นเล่มนี้ เล่มนี้ก็ความยาวจะอยู่ที่สิบนิ้วใบหกนิ้ว เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ สวยงามมากครับเล่มนี้ ดูด้านในนะครับ นี่ครับลวดลายเขาจะเป็นลายน่องสิงห์โดยช่างฉิม อยู่ในช่วงยุคต้น ความหมายของสิงห์นะครับ ก็คืออำนาจบารมี ใครที่อยากมีอำนาจบารมีนะครับ แนะนำเล่มนี้ เหมาะกับท่านมากครับ ยิ่งกับพวกข้าราชการตำรวจทหารนะครับ ยิ่งอยากแนะนำเข้าไปใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ทั้งปกป้องคุ้มครอง กันคุณไสยกันเสนียดจันไรนะครับ ยังช่วยในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ สำหรับมีดลายน่องสิงห์เล่มนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเล่มนี้ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้ลงคลิปไปเบื้องต้นนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวเก้านิ้ว ใบห้านิ้วนะครับ ไม้ของเล่มนี้จะเป็นไม้มงคลก็คือไม้พยุง มาดูด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นลักษณะลวดลายนี้นะครับ ก็คือลายนาคเกี้ยว หรือนาคสมพงษ์ อันนี้จะเป็นฝีมือของช่างสอนอยู่ในช่วงยุคกลางเหมือนกันนะครับ อายุก็เก้าสิบถึงเกือบหนึ่งร้อยปีแล้ว ลวดลายจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะช่างนะครับ นี่นะครับ ความหมายของนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะครับ ก็คือความเมตตา เมตตามหานิยมนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองขาดเมตตา ไปไหนไม่มีใครรักไม่มีใครชอบนะครับ อยากแนะนำมีดเล่มนี้ให้กับทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านพกติดตัวไปเลยนะครับ ต้องช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะลายนาคเกี้ยวเป็นลายมงคล เป็นลายเกี่ยวกับเมตตามหานิยม การใช้ชีวิตคู่ ความรักนะครับ ต้องเล่มนี้เลยนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม ปลุกเสกอย่างดีทุกเล่มอยู่แล้ว เป็นของมีครูบาอาจารย์นะครับ ปกป้องคุ้มครองแรงผีแรงคนอยู่แล้วนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวผู้พกพา หรือจะนำไปไว้ที่บ้าน ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านและปรับฮวงจุ้ยของบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ยังมีลายต่างๆที่อยู่ในมีดก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปด้วยอีกนะครับ นี่นะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความรักนะครับ เล่มเมื่อสักครู่ก็เกี่ยวกับอำนาจบารมี ก็ช่วยได้นะครับ เล่มนี้นะครับ ใครที่ขาดเมตตา ไปไหนไม่มีคนนิยมชมชอบนะครับ แนะนำเลยครับผม สวยงามนะครับ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์ เก่าแก่แท้ๆเดิมๆแบบนี้หายากครับ ต่อไปอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มสุดท้ายของเรา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ไม้พยุงเหมือนกันเลย ความยาวจะอยู่ที่สิบนิ้ว เฉพาะใบหกนิ้วนะครับ ดูด้านในนะครับ ความพิเศษของมีดเล่มนี้ก็คือจะเป็นมีดยุคต้นนะครับ ลายสวยมากครับ ไม่ค่อยได้เห็นกัน ลายของยุคต้นเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับ และจะเป็นลวดลายใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็มีนะครับ ผมมีก็จริงๆก็มีหลายเล่มอะครับ แต่ว่าวันนี้จะนำมาให้รับชมสักสามเล่มก่อน เพื่อความกระชับของวิดีโอนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อมากนะครับ ส่วนลายอื่นๆนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะนำมาลงให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับลวดลายของเล่มนี้จะเป็นใบโพยกต้นนะครับ โพโบราณนั่นเอง มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ความหมายของใบโพก็คือความร่มเย็นเป็นสุข ความเป็นสิริมงคลนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าศาสดาของเราท่านได้ไปตรัสรู้นะครับ นี่ครับ ความร่ม ความร่มเย็นเป็นสุข ความเป็นสิริมงคลนะครับ ใครที่ทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ช่างนะครับ แนะนำมีดเล่มนี้นะครับ เพราะว่ามีลายของใบโพและเป็นของครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ท่านปลุกเสกเองทุกเล่มเลย มีดหมอหลวงพ่อเดิมที่ผมได้มานะครับ จะผ่านมือของหลวงพ่อเดิมทุกเล่ม ท่านจะปลุกเสกโดยตรงทุกเล่มอยู่แล้วนะครับ ยิ่งได้มีดเล่มนี้ไปซึ่งเป็นลายมงคลนะครับ จะเหมาะอย่างมากเลยกับพวกนักธุรกิจต่างๆนะครับ ซึ่งกำลังทำธุรกิจอยู่นะครับ เพราะว่าความหมายของใบโพเนี่ยก็คือการแตกกิ่งก้านสาขาไปนะครับ ยิ่งอยู่นาน ยิ่งแตกกิ่งก้านสาขาก็ยิ่งมั่นคงนะครับ นี่แหละครับคือบางความหมายของใบโพนะครับ และเป็นลายที่หายากมากๆนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ อยากแนะนำมีดหมอเล่มนี้เลยนะครับ สวยงามและลวดลายก็หายากพอสมควรนะครับ เปรียบเสมือนความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ร่มโพร่มไทรที่บรรพบุรุษนะครับ ทิ้งไว้กับให้ทิ้งไว้ให้ลูกหลานนะครับ เปรียบเสมือนความปรารถนาดีของพ่อของแม่นะครับ ที่อยากให้ลูกเต้านะครับ ร่มเย็นเป็นสุข อยู่คุ้มครองลูกเต้าลูกหลานนะครับ นี่แหละครับคือความหมายของใบโพนะครับ และเป็นโพยกต้นซะด้วยก็คือต้นโพทั้งต้นเลยนะครับ เนี่ยครับ งดงามและเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ สวยงามมากครับเล่มนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ขอให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ หรือจะ อ่าขอดูรูปที่ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ ผมก็ใช้เบอร์เดียวกับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นั่นแหละครับ แล้วก็ Facebook ก็คืออิทธิพรสุขแจ่มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และโอกาสหน้าผมจะนำลายใหม่ๆ ลายแปลกๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยคิดว่าคงไม่ค่อยได้เห็นกันเนี่ย จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันแน่นอนนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ขอฝากไว้ในใจนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับ โทรมาถามกันได้นะครับ ราคาตกลงกันได้ต่อรองได้นะครับ รับประกันของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามเล่มนะครับ สินค้าผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเล่มนะครับ เป็นมีดทันยุคหลวงพ่อเดิม นี่นะครับ ทุกๆเล่มเลยนะครับ สิริมงคลจะบังเกิดขึ้นแก่ท่านนะครับ โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ ชอบเล่มไหน ทักผมมาโทรมาหาผมได้นะครับ รับรองนะครับ ไม่ผิดหวังเลยสักเล่ม สวยงาม สินค้าของผมนะครับ นัดรับก็ได้นะครับ ถ้าใครอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อำเภอโกสัมพีนคร หรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ ยินดีไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ และที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ Facebook อิทธิพรสุขแจ่ม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะใช้ อ่า เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเมื่อครู่นี้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ